เทพสุดปลายทางสถานีภูตาหลวงท่านผู้โดยสารท่านใดยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อรับตั๋วโดยสารได้ที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ
เหมือนครั้งที่แล้วเลย
ส่วนท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชลบุรี
ดูมันรถแอร์ตรงไหนดูดๆเนี่ยมีกระเป๋ากระจกให้ดูดิเห็นไหม
ที่นี่สถานีชีลบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชลบุรี ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ
รถนางครับ SRT รถไฟไทยนะครับชั้น 3
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรี
ต่อไปเลยนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชลบุรีไปแล้ว
ไปนะครับขบวน
จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีบางช้างเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีชลบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้การรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งต่อไปการรถไฟคงจะได้รับใช้ท่าน ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบโชคดีขอบคุณครับ
อ้าว5ตู้อ่ะ คนนั่งเยอะแน่นอนมี5ตู้เลย